สวัสดีครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้มาเบิ่งเขาเจ้าจัดกิจกรรมลงปลาเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่า ทางบ้านค้อน้อยครับพี่น้อง อ่า ตำบลคอนสาย อำเภอกู่แก้วครับพี่น้อง จังหวัดอุดรธานีครับผม ราคาลงมื้อนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาททุกที่นั่งครับพี่น้อง อ่า ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเตรียมตัวกันลงนะครับพี่น้องเนาะ จับจองสถานที่เจ้าของ ขนาดบ่จะบ่ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้องมื้อนี้ อ่า ขนาดบ่จะประมาณนี้นะครับผม อู้นไปพุ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่า ขนาดบ่จะประมาณนี้นะครับผม อ่า มารอลุ้นกันครับพี่น้องว่าผู้ใดสิมานมื้อนี้ครับผม
กรรมการวางได้ ฟังเสียงนับเด้อ
นับได้แล้วครับ
ห้า สี่ สาม
อ่า เริ่มนับถอยหลังแล้วพี่น้อง เอามาลุ้นกันครับผม ดอกแรกครับผม อ่า ขอให้มันหมานทุกท่านครับผม อ่า บ้านค้อน้อยครับพี่น้อง เอา ดอกแรกครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศภาพสวยๆครับพี่น้อง สวยๆ ภาพสวยๆพี่น้อง โอ้ย ผมครับพี่น้อง อ่า ขอรัวๆพี่น้อง พูดอะ
อ้าวความผู้ใดเรื่องไร ว่าผู้ใด
ขอเบิดทุกคนเลยพี่น้องฮะ เขาเป็นเขาแล้วพี่น้อง เอ้าพูดนะเดี๋ยวไปขาวจนพูดจนพี่น้อง เอ้า
หกสิบแปดนะครับอันนี้จะส่งมา ปีนา พ่อ เออเป็นของเด้อ ของของ
ตักกับเบิดนะพี่น้องเมืองยาวๆครับ อ่า
ลอตเตอรี่ทั้งคนนี้เด้อ มันสิ ครับสำหรับ คณะกรรมการ ท่านที่ว่าเกิดพบใจทั้งใด ท่านคณะกรรมการ ต่อไป ได้ปลาเรื่องกันไม่ได้ไม่ได้ท่านของ
พูดนะขีดแล้วทางหนึ่ง พูดนะครับพี่น้องเนาะ คนหลายครับพี่น้องเต็มน้องเลย พูดนะ พูดครับพี่น้องเนาะ เสียนพงครับพี่น้องเสือเหลือง โอ้พูดนะนวลจันทร์บ่ครับพี่น้อง โอ้พูดนะ นวลจันทร์กับเขาครับผมพูดนะ อ้าวตกทางแล้ว
ตกแล้ว
ตักปลากับโบเบิดง่ายพี่น้องพุ่นนะ
อ่ะกรรมการ
โอ้พุ่นนะเอาเขาเป็นหมู่เป็นหมู่พุ่นละพี่น้องเอาพุ่นนะ
ซื้อไปเลยก็ได้เพราะเป็นตั้งแต่สวยแล้วก็สามโมงเช้า อ่ะพอ
พุ่นนะครับพี่น้องพุ่นนะเสือแดงครับไล่ทหารพุ่น นวลจันทร์เขาพี่น้อง โอ้พุ่นดังได้กับเขาพุ่นนะ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายภาคเรือ
ไกลๆกับเขาพี่น้อง
บ้านเหนือบ้านใต้ หรือ ชื่อคนหนึ่งชื่อตาม ตำราของคณะกรรมการ บอกไว้ ก็เลยได้แสดงบางทีก็อาจจะลดลงก็ได้นะครับพี่น้อง ฉะนั้น โอ้ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะท่านผู้ใดได้หรืออยากอ่า ได้ตัวใหญ่ก็มูของเฮาในครั้งนี้นะครับพี่น้อง หรือพ่อแม่พี่น้องอยาก
โอ้พุ่นนะ
ขายหรืออยากกับข่าวขึ้นมา
หมู่หมู่เลยพี่น้อง
หา ถ้าคณะกรรมการปฏิประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง สุขุมทุกคนและบรรดาเซียนทั้งหลายที่จับปลาได้
พุ่นนะ
และก็ โอ้ ได้หลายแล้วมัน นัก ที่ขายดอกคนแต่เท่านั้นเท่านี้สามารถบอกครับคณะกรรมการเพื่อกติประชาสัมพันธ์ครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคน ดังนั้น เอ่อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มากับเบิ้งกันนะครับ เออเพราะว่ากัน ลงแล้วกันผู้ใดขึ้นก้อนโม่ผู้นั้นเป็นนอนเด้อ ผู้ใดเปิดลงก้อนโม่ ก็เป็นนอน นั่นนะครับ
เขาคักพี่น้องพุ่นนะ
ทุกคนทุกคนทาง
โคกโคกเอา
เอ่อ
Humnoi Family ครับ
ก็
Humnoi Family ครับ
รู้สึกว่าดีใจหลาย
เขาเป็นมูลมูลแล้วพี่น้องเด้อ ผู้หมานก็ยังเขาเรื่อยๆพี่น้องพุ่นนะเขาเป็นบัตรเกือบโลเป็นโลพุ่นนะครับพี่น้อง ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับผม ไปยังเขาเนาะข้างหน้าไกลๆครับ พุ่นนะเสือ ชมพู่บ่ธรรมดาพี่น้อง อ๋อสองสองคนนะพี่น้องอ๋อพุ่นนะ โอ้นวลจันทร์บ่ครับพี่น้องเขา เขาเรื่อยๆนะครับผม โอ้พุ่นนะครับพี่น้องอ่ายังเขาเป็นหมู่นะครับพี่น้องพุ่นนะ อุ้ยเปิดงานอีกแล้วบ่ล่ะเจ้าขึ้นยกกระโดดละ <laughs> เสียงครับผม เขาเรื่อยๆครับพี่น้อง คนนี้มานแท้พี่น้องยกบาได้บานั่นบาแล้วเป็นพกเป็นพก <laughs> นวลจันทร์มาครับอุ้ยน้ำกระจายอืออยู่บ่อยู่ อึ๊บอ่าเรียบร้อยครับพี่น้องอ่านวลจันทร์แง่พี่น้อง โดนโดนเห็นของแง่ครับพี่น้อง คุณนะครับเอาเขาซ่อนสองเลยคุณนะ สาวสาวพี่น้องเขาไล่ไล่กระได ตากท่านกระทั่งครับ
หลายคักหลายแน่
นี่ครับพี่น้อง อุ้ยมาแล้วพี่น้องโอ้ ดอกนี้ อ่ะยังเขาเรื่อยๆครับผม เอายังเขาเรื่อยๆพี่น้องคุณนะ อุ้ยอยู่บ่อยู่ครับปลาคอพี่น้อง อุ้ยเบิ่งมันดีครับพี่น้อง คอครับผม คอกลับมาฮึบ ยังไม่ได้โอ้ยโดดโดด ยังไม่ได้นะครับผม ฮึบ อันนี้ได้นะครับพี่น้องปลาคอ ไปละไปละ อยู่บ่อยู่ อ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับพี่น้องสรุปปลาเบิ่งคร่าวๆส่วนหนึ่งนะพี่น้องเด้อ อันนี้ปลายังนี่กระโห่บ่นะครับ อันนี้
ไปศพนวลจันทร์
ยี่สกนนจันทร์บ่ว่ามันกระโห่ ตัวนี้นะเพิ่นขายไปแล้วส่วนหนึ่งนะพี่น้องเด้อนี่สรุปเบิ่งคร่าวๆครับผม
ขายได้เงินหลายร้อยแล้ว
อ่าครับพี่น้องอีกเจ้าเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วเอ้าเพิ่นกำลังหามไปขายมั้งนี่พี่น้อง อ่าครับพี่น้องอีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้อง อ่าพี่น้องเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นเอาปลามาขายครับสรุปให้เบิ่งคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ปลานิ่นงามซั่น เพิ่นก็ขายไปส่วนหนึ่งแล้วพี่น้อง อ่าพี่น้องอีกเจ้าหนึ่งครับผม
สองปีจั่งใหญ่
ปลาคร่าวๆประมาณนี้เด้อพี่น้อง
ไปจ้า
ครับพี่น้องอ่าเต็มทางเลย ปวดกำลังเอาไม้อีกแล้วพี่น้องคน
ปลาน้อย
เต็มเข่งเลยพี่น้องอันนี้
หลาย
นี่เต็มเข่งเลยพี่น้องคุณอ่ะ